สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ThePomanx อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Eland'orr ป่านะครับ สอนการเดินเกม patch ล่าสุดนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ เรามาดูส่วนของไอเทม rune แล้วก็พลังแฝงก่อนนะครับ งั้นเรามาดูส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับ ไอเทมที่ผมใช้ก็เซตนี้เลยนะครับ เป็นเซตที่สามารถดูดเลือดได้แบบรัวๆนะครับ ส่วนพลังแฝงที่ใช้นะครับเป็น Holy Summoner นะครับ มาส่วนของ rune นะครับ rune ที่ผมใช้นะครับ Rage สิบ เม็ดนะครับ Spirit สิบ เม็ด แล้วก็ Dragon Claw อีก สิบ เม็ดนะครับ ส่วน spell เกมนี้ผมใช้เป็น Punish นะครับ โอเคครับ จะเป็นยังไงเราไปดูการเล่น Eland'orr ป่ากันในเกมกันได้เลยนะครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เกมนี้ก็เล่น Eland'orr ป่าจบเลนบนนะครับ จบเลน carry นั่นเองนะครับ ส่วนเกมนี้ผมเลือกจบเลนบนนะครับ เพราะว่า offlane มันเป็นตัว carry นะครับ เอามาแก้ทางผมนะ ผมก็เลยหาจังหวะการไปจบเลนบนดีกว่านะครับ การฟาร์มของ Eland'orr นะครับ พยายามใช้ skill แล้วก็ตีนะครับ จะทำให้ตีได้เบิ้ลนั่นเองนะครับ จะเป็น passive ของ Eland'orr นะ ใช้ skill หนึ่งทีตีหนึ่งที แล้วก็ใช้ skill อีกหนึ่งที แล้วก็ตีหนึ่งทีนะครับ จะเป็นการเร่งในการฟาร์มของ Eland'orr ให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับช่วงนี้ก็กลับมาตีปูก่อนนะครับ พอเราตีปูเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเคลียร์กลางได้นะครับ พอเวลาเราเคลียร์กลางนะครับ เราก็ควรรอ mage ด้วยนะครับ แต่ช็อตนี้ผมลืมไปนะครับ ตีไปแล้ว สอง ตัวนะ mage เพิ่งมานะครับ ผมลืมไปนะครับ แล้วเราก็ปล่อยผีเสื้อนะครับ ไว้แล้วเราก็ warp ไปหาผีเสื้อเก็บ stack แล้วก็ฟาร์มกันต่อนะครับ เวลาเราฟาร์มเราก็เลี้ยง stack หรือว่าใช้ passive Eland'orr ให้คุ้มนะ ใช้ skill แล้วก็ตีนะครับ จะทำให้เราสามารถฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับ ช็อตนี้เราก็วน loop ฟาร์มกันก่อนนะ พอเราฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเลือกได้นะครับว่าเราจะไปเลนบนหรือว่าเคลียร์กลางกันต่อนะ เพราะว่า Eland'orr เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่บางนะครับ แล้วก็เล่นยากนะ ดังนั้นนะครับเราก็ควรเดินเกมดีๆนะ ควรหาจังหวะการเล่นกับเพื่อนให้มากๆนะครับ จะเป็นตัวละครที่โหดอีกตัวหนึ่งในเกมเลยนะครับ ช็อตนี้ก็ได้ flicker mage มานะครับ แล้วเราก็หาจังหวะการฟาร์มไปก่อนนะครับ ส่วนวิธีการเล่น Eland'orr นะครับ จะเป็นตัวละครที่วิบวับแล้วก็หาจังหวะการเล่นให้เพื่อนนะครับ ช็อตนี้ก็ค่อยๆ หาจังหวะการเล่นนะครับ แล้วก็ผลักฝั่งตรงข้ามมานะ แล้วก็ให้ mage burst ช่วยนะครับ แล้วก็ได้ kill มานะครับผม พอเราได้ kill ป่ามันมานะครับ เราก็จะสามารถตีมังกรได้นะครับ พอเวลาเราตีมังกรนะครับ เราก็เก็บ skill ไว้ last ด้วยนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะมา last เราเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ ส่วน Eland'orr ก็เป็นตัวละครที่เก่งต้นเกมนะครับ ถ้าเราเน้นๆต้นเกมได้เราก็อาจจะมีสิทธิ์ชนะแบบเร็วๆด้วยนะครับ ไม่เกิน สิบ นาทีหรือว่าไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนั่นเองนะครับ แต่ Eland'orr late game ก็อาจจะเล่นยากในบางเกมนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามอาจจะหยิบตัว late game มาเยอะเราก็อาจจะแพ้ทางนะครับ เพราะว่า Eland'orr ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่บางนะครับผมช่วงนี้เราก็เวท blue ฝั่งตรงข้ามนะครับ ส่วนเวลาเราเวทนะครับเราก็เก็บ skill ไว้หนีด้วยนะครับ แล้วเราก็มาวน loop ฟาร์ม red กันต่อนั่นเองนะครับ จะเป็นการเวทแล้วก็มาฟาร์มกันต่อนะ เรามาพูดถึงข้อดีของ Eland'orr นะครับ Eland'orr ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ฟาร์มเร็วนะครับ หาจังหวะการเล่นได้ง่ายในระดับต้นเกมนะ เพราะว่าต้นเกมฝั่งตรงข้ามยังไม่มีของนะครับ Eland'orr ถ้ามีของหรือว่ามีเงินเยอะกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็จะมี damage ในการต่อศัตรูเยอะนะครับผม แต่ถ้ บางเกมเราแบบยื้อถึง late game ได้นะครับเราก็อาจจะเล่นได้ยากนะครับเพราะว่า Eland'orr เป็นตัวละครที่มีเลือดน้อยนะครับพอเราโดน burst เราก็อาจจะตายได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับแล้วเราก็มาวน loop ฟาร์ม blue กันต่อนะครับเวลาเราฟาร์มนะครับเราก็ควรดู minimap ด้วยนะครับว่าเพื่อนเรากำลังโดนบวกหรือเปล่านะเราสามารถไปช่วยได้แล้วก็ไปช่วยนะครับแต่ช็อตนี้เราก็หาตังค์ไปก่อนนะครับเพราะว่า Eland'orr ก็ต้องการตังค์นะเมื่อเรามีตังค์มากเท่าไหร่นะฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นกับเราได้ยากมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมช็อตนี้ carry เราตายนะครับเราก็เป็นคนเคลียร์ creep ให้ carry ฝั่งเรานะครับส่วนเวลาเราเคลียร์ creep นะครับเราก็เคลียร์ creep อยู่ในป้อมนะครับหาจังหวะการเล่นอยู่ในป้อมนะไม่ใช่ว่าไปเดิน creep ลึกนี่ไม่เอานะครับโดนลุมแน่ๆนะครับช็อตนี้มาลอดก็เปิดนะครับเราก็ค่อยๆหาจังหวะการเล่นนะครับโดยการใช้ skill สองก่อนนะครับปาผีเสื้อออกไปไกลๆนะครับแล้วก็ค่อยๆ warp นะครับหรือว่าหาจังหวะการวิบวับนั่นเองนะครับผมช็อตนี้ก็ได้มาสองตัวใน fight นี้นะครับผมแล้วเราก็ค่อยๆหาจังหวะการเล่นนะครับโดยการเคลียร์ creep กลางหรือว่าหาจังหวะการเล่นตรงกลางนั่นเองนะครับผมเวลาเราเล่นนะครับเราก็ควรเคลียร์ creep ก่อนค่อยเล่นนะจะทำให้ creep ไม่ชนกับป้อมแล้วป้อมเราก็อาจจะไม่แตกนั่นเองนะครับช็อตนี้ก็มาวน loop ฟาร์มหรือว่ามาวน loop invade กันต่อนะครับพอเวลาเรา invade ได้มากๆนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะไม่ค่อยมีเงินมาเล่นกับเรานะครับแล้วเราก็อาจจะเดินเกมได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้ offlane ฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือน้อยนะครับเราก็ไปปิดได้เลยนะครับเพราะว่ากด ulti ไปแล้วนะครับเมื่อกี้เราก็ solo queue ได้เลยนะครับแล้วเราก็อาจจะตีป้อมล่างได้นะครับเพราะว่า offlane ฝั่งตรงข้ามตายนะแล้วเราก็ค่อยๆหาจังหวะการเล่นนะครับโดยการเคลียร์ creep ให้เข้าป้อมนะเวลา creep เข้าป้อมนะครับเราก็โฟกัสกับป้อมได้เลยนะครับตีป้อมไปเลยนะครับถ้าใครมาเคลียร์ก็เอาป้อมก่อนนะครับเพราะ Eland'orr เป็นตัวที่ burst ป้อมได้รวดเร็วมากนะครับช็อตนี้ก็ตีป้อมไม่ถึงห้าวินาทีนะครับป้อมแตกนะครับแล้วเราก็ดักพุ่มนะครับหาจังหวะการเล่นได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีเงินเยอะนะช็อตนี้ก็วิบวับไปหนึ่งทีนะครับเรียวมะแทงไม่โดนนะครับผมเรามีแข็งก็กดแข็งได้นะครับเป็นการจุกนั่นเองนะครับแล้วช็อตนี้ก็เก็บ double kill มานะครับผมเป็นการ solo queue แบบเท่ๆนะครับแล้วเราก็มาวน loop ฟาร์มกันก่อนนะครับเพื่อดูดเลือดนั่นเองนะครับเวลาเราเล่นเราก็ค่อยๆหาจังหวะการเล่นนะครับโดยการอ่าน minimap นะครับคอยดูว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนนะครับแล้วเราสามารถเติมได้หรือเปล่านะครับช็อตนี้ผมจะไปล่างไม่ได้นะครับเพราะว่าสามารถโดน burst หรือว่าฆ่าได้ง่ายๆนั่นเองนะครับเลือดก็น้อยนะครับไปห้าวกับเขาอีกนะครับ ช็อตนี้ก็เจอ mage นะครับเราก็ burst ไปเลยนะครับคอยหาจังหวะการเล่นนะครับช็อตนี้ mage ไม่มี flick นะครับโดนเรา solo queue ไปนะครับได้ shutdown มาด้วยนะครับผมแล้วเราก็โฟกัสเลนกลางได้เลยนะครับเพราะว่า creep กลางเข้าก็ตีป้อมนะเมื่อเราได้ป้อมกลางนะครับเราก็จะมีพื้นที่มากขึ้นนะครับหาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะเมื่อเราจะเวทป่าหรือว่าเราจะตี object ก็จะตีได้ง่ายนะครับดังนั้นนะครับเราฝืนตีป้อมได้เราก็ฝืนนะครับแต่อย่าฝืนให้ถึงตายนะครับไม่เอานะครับเราจะเสีย timing ในการฟาร์มแล้วก็จังหวะการเดินเกมไปนะครับผมช็อตนี้ก็มาวน loop ฟาร์มกันก่อนนะแล้วก็ตี object นั่นเองนะครับเวลาเราตี object นะครับเราก็ค่อยๆหาจังหวะการตีนะครับตัวเราเป็นตัวละครที่ดูดเลือดได้เร็วนะตี object ก็ได้เร็วเหมือนกันนะครับการเล่นของเราก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับช็อตนี้เพื่อนเราโดนไล่มานะครับเราก็ค่อยๆหาจังหวะการตอดหรือว่าการตอด damage ให้เพื่อนนะครับช็อตนี้ก็ได้มาหนึ่ง kill นะ แล้วเราก็จะสามารถตี Dark Slayer ได้นะครับแล้วก็โซโล่ Dark Slayer ได้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เวลาเราตีนะครับ เราก็ใช้ passive Eland'orr ให้คุ้มนะครับ โดยการใช้ skill แล้วก็ตีนะครับ แล้วก็ใช้ skill อีกหนึ่งทีแล้วก็ตีนะครับ เราจะสามารถ burst damage หรือว่าจ่าย damage ได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมตอนนี้เพื่อนเราก็บวกกันตรงกลางนะครับ เราก็ค่อยๆตอด mage มันไปนะ ได้ flicker มานะครับผม แล้วเราก็ไปปิดเลนล่างนะครับ หาจังหวะการเล่นให้เพื่อนนะครับ โดยการผลักให้เพื่อนนะ แล้วเพื่อนเราก็โดนแปะตายไปหนึ่งทีนะครับ แต่เราก็ได้ kill มาอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็หาจังหวะการเล่นได้เลยนะครับ เพราะว่ามีเงินเยอะนะครับสองตัวร้อยเมื่อกี้อีกแล้วนะครับ โดนผมจุกไปหนึ่งทีนะครับ ป่าก็โดนผมจุกไปหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็ได้มา triple kill นะครับ เป็นการ triple kill แบบเฟียวๆนะครับผม แล้วเราก็ดูเลือดกับ creep กันต่อนะครับ ค่อยๆหาจังหวะการเล่นนะครับ creep กลางเข้าเราก็ตีป้อมกลางนะครับช็อตนี้ก็กด ulti แล้วก็วิบวับมานะครับ จะเป็นการหาจังหวะการเล่นแบบง่ายๆนะครับ วน loop ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ Eland'orr ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เกมนี้ก็อาจจะเดินเกมได้ไม่ดีก็ขออภัยผิดพลาดทางเทคนิคไปนิดนึงนะครับผมช็อตนี้ก็มาวน loop ฟาร์มกันก่อนนะครับ จะเป็นการวน loop แบบเรื่อยๆนะครับ หาจังหวะการเล่นกับเพื่อนให้มากๆนะ เพราะว่า Eland'orr เป็นตัวละครที่ต้องการเพื่อนนะครับ หรือว่าถ้าเราช่ำๆเราก็อาจจะ split push หรือว่าแยกดันได้เลยนะครับผมช็อตนี้ blue มันขึ้นเราก็ตี blue นะครับ หรือว่าคอยหาจังหวะการเล่นนะครับ ช็อตนี้ผมวิบวับเข้าไปนะผลักออกนะครับ เกือบตายนะครับ เมื่อกี้เกือบตายจริงนะ ใครที่เล่น Eland'orr นะครับ ก็จะรู้นะครับว่าตัวเราบางมากๆเลยนะครับ การที่เราเอาหน้าไปถูฝั่งตรงข้ามเยอะๆนะครับ เราก็อาจจะมีสิทธิ์ตายสูงนะครับช็อตนี้ผมก็ตัดสินใจเคลียร์ลึกหรือว่าดันเลนนั่นเองนะครับ จะเป็นการให้ฝั่งตรงข้ามกลับมาเคลียร์ creep นะ แล้วก็ให้เพื่อนเราเล่นไปนะครับช็อตนี้ creep ล่างเข้าเราก็ให้ carry เราตีนะครับ แล้วเราก็ไปโซนให้ carry นะครับ คอยหาจังหวะการเล่นให้เพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนเราเล่นได้เราก็อาจจะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมช็อตนี้ก็ได้ล่างมาแล้วนะครับ creep ล่างเข้าเราก็ช่วยเพื่อนตีล่างนะครับ พอเราได้ป้อมนะครับ เราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะ creep เราก็จะตัวใหญ่ด้วยนะครับ แล้วเราก็หาค่อยๆหาจังหวะการเล่นนะครับตอนนี้ผมน่าจะเล่นพลาดนะครับ เพราะว่ากด skill หนึ่งเข้าไปทำไมไม่รู้นะครับ จนไฮยาเตะลำตายนะครับผมช็อตนี้ก็เล่นพลาดไปนิดนึงนะครับ พอเราเกิดมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับไปวน loop ฟาร์ม object หรือว่าวน loop ฟาร์ม blue red ก่อนกันครับ ค่อยๆหาจังหวะการเดินเกมนะครับ เพราะว่าเพื่อนเราตายสองนะครับช็อตนี้เราก็วน loop ฟาร์มกันไปก่อนนะครับ คอยหาจังหวะการเล่นกับเพื่อนนะครับ พอเวลาเราตายนะครับ เราก็อาจจะเล่นได้ยากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีของนะครับ สามารถ burst damage เราได้ง่ายนะ เราก็ควรเปลี่ยนวิธีเล่นนะครับ ส่วนวิธีการเล่นนะครับ เราก็ควรหาจังหวะการเล่นทีหลังหรือว่าหาเล่นทีเผลอนะครับ คอยหาจังหวะล้วง carry หรือว่าล้วง mage ขาตายนะ จะทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้เราก็ คอยตี Dark Slayer ไปนะครับ เพื่อนเราก็แลก offlane ปะทะ offlane ไปนะครับ คอยหาจังหวะการเล่นนะครับช็อตนี้ก็ปล่อย Dark Slayer ข้างบนนะครับ เพราะว่าป่ามันดันเลนบนอยู่นะครับ เราก็ค่อยๆ หาจังหวะการเล่นกับเพื่อนนะครับ ต้องให้เพื่อนเราเปิดก่อนนะครับ เราค่อยเล่นนะ ถ้าเราเปิดก่อนเราก็อาจจะตายได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้มาลอดก็เปิดให้เรานะครับ เราก็ค่อยๆ หาจังหวะการเล่นนะ คอย support เพื่อนนะครับ โดยการเติม damage นะครับช็อตนี้ก็ได้มา สอง kill นะ ส่วนวิธีการเล่น late game นะครับ เราก็ควร safe safe นะ เพราะว่า Eland'orr เป็นตัวละครที่เลือดน้อยนะครับ หาจังหวะการเล่นได้ยากครับ late game ดังนั้นนะครับเราก็ควรวิบวับหรือว่าควรต่อ damage ศัตรูนะครับคอยยืนเป็น carry นะครับ late game นะเราจะไม่ค่อยแหลมนะครับผมช็อตนี้เราก็หาจังหวะวิบวับไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็หาจังหวะการเคลียร์ creep หรือว่าหาจังหวะการเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับผมส่วนหน้าที่การล้วงเราก็ฝากให้ mage กับ offlane เป็นคนล้วงนะครับเราก็มีหน้าที่ตอด carry หรือว่าตอดตัวข้างหน้านะครับให้มันเจ็บๆนะครับเพื่อนเราก็จะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้ creep บนเข้าเราก็คอยตีป้อมหรือว่าคอยหาจังหวะการเล่นนะครับผมตอนนี้ผมกด ulti ผลักไปข้างหลังนะครับแล้วก็วิบวับกลับมานะ เวลาเราเล่นนะครับ เราก็ควรคำนวณ damage ควรคำนวณ skill นะครับว่าเราเล่นได้หรือเปล่านะ สมมุตินะถ้าเราคำนวณผิดนะครับ เราก็อาจจะตายได้ง่ายนะ เพราะว่าเลือดเรามีน้อยนะครับ โดน burst ชุดเดียวก็ตายได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ควรเล่น safe safe นะครับ หาจังหวะการเล่นให้ safe ที่สุดนะครับผมตอนนี้ผมก็วิบวับไปอีกหนึ่งทีนะครับ ค่อยๆเคลียร์ creep นะครับ ค่อยๆดัน creep เข้าป้อมนะครับ หาจังหวะการเล่นนะครับ คอยให้เพื่อนเราเปิดแล้วเราค่อยตามนะครับ เพราะว่า late game Eland'orr เป็นตัวกระจอกนะครับทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ หรือว่าหาจังหวะการเล่นได้ยากนั่นเองนะครับผมช็อตนี้เราก็ค่อยๆดูเพื่อนเราไปนะครับ คอยต่อ damage คอยหาจังหวะการเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับผม ส่วนวิธีการขึ้นบ้านนะครับ เราก็ควรเคลียร์ creep ให้ชนกับฝั่งตรงข้ามเยอะๆนะครับ แล้วเราก็คอยโยกเลนนะครับ คอยหาจังหวะการเล่นกับเพื่อนนะครับ ถ้า creep เข้าบ้านเราก็ตีป้อมนะครับ ถ้าหาจังหวะการเล่นได้ยากเราก็กลับมาวน loop ฟาร์มกันก่อนนะครับ หาเงินไปซื้อของดีกว่านะครับ ช็อตนี้เพื่อนเราบวกข้างบนนะครับ เราก็ค่อยๆเคลียร์ creep นะครับ หรือว่ารอมังกรเกิดหรือว่า Dark เกิดนั่นเองนะครับ จะทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ แต่ช็อตนี้เพื่อนเราเปิดแล้วนะครับ แล้วก็ต้องตามนะ แต่ช็อตนี้ผมเล่นพลาดนะครับ โดน ulti mage ไปครึ่งหลอดนะครับ แล้วก็โดนแทงมาหนึ่งทีนะ สวนแล้วก็ตายเลยนะครับผม พอเราเกิดมานะครับ เราก็อาจจะต้องได้บวกนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามดัน creep มาแล้วนะจังหวะนี้เพื่อนเราก็ ulti โดนด้วยนะครับ เราก็คอย burst หรือว่าคอยต่อ damage ไปเรื่อยๆนะครับช็อตนี้ก็ได้มา สาม ตัวนะครับ เป็นการหยุดการขึ้นบ้านของศัตรูได้ง่ายนะครับผมพอมังกรเกิดหรือว่า Dark Slayer เกิดเราก็ตี object ได้เลยนะครับ การตี object เราก็อาจจะตีได้ง่ายนะครับ เพราะว่าตัวละครเราเป็นตัว carry สองตัวนะครับ สามารถตีแล้วดูดเลือดได้รัวๆนะครับ หาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะครับผมช็อตนี้ก็ burst ไม่ถึง สิบ วินะครับ ก็ได้ object มานะครับผมแล้วเราก็วน loop ฟาร์ม object หรือว่าหาจังหวะการเล่นกับเพื่อนกันต่อนั่นเองนะครับผม เวลาเราปล่อย object นะครับเราก็ควรปล่อยในเลนที่เราไปเคลียร์ยากนะเราก็อาจจะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้ก็มาเอา red ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็คอยเล่นกับเพื่อนนะครับคอยหาจังหวะการเล่นกับเพื่อนอยู่ข้างหลังช็อตนี้ carry เรา ulti ไม่โดนนะครับแต่ก็หาจังหวะการเล่นต่อไปนะครับเราเราก็ค่อยๆหาจังหวะการเคลียร์ creep นะ creep กลางเข้าเราก็เคลียร์กลางนะครับ creep ล่างเข้าเราก็เคลียร์ล่างนะครับช็อตนี้ carry เราแหลมนะครับยืนแหลมมากเลยนะครับหาจังหวะการเล่นได้ยากนะครับตรงนั้นนะเราก็ตัดสินใจค่อยๆ ปล่อยกลางนะผมจะปล่อยเลนกลางนะครับเพราะว่าฝั่งเราจะหาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะเราก็หาจังหวะการเคลียร์ creep เลนล่างนะครับแล้วก็ค่อยมาเติมเลนกลางนะครับจะทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะ creep จะชนสามเลนติดเลยนะครับเราก็อาจจะตีป้อมได้ง่ายนะหรือว่าหาจังหวะการเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมช็อตนี้ก็แยกดันกันไปก่อนนะครับหรือว่าหาจังหวะการเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับถ้าเราพลาดนะครับเราก็ยังมีตายเกิดกับเคียวด้วยนะครับดังนั้นนะวิธีการเล่นเราก็ค่อยๆเล่นนะครับคอย safe นะครับคอยหาจังหวะการเล่นให้เพื่อนนะครับวิบวับแล้วก็ต่อเลือดศัตรูให้เหลือน้อยที่สุดนะครับส่วนที่ใครเล่น Eland'orr ไม่ช่ำนะครับก็ควรอยู่หลังแท้งนะหรือว่าควรอยู่ติดกับ mage นะครับจะทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับจะเล่นแบบแนวแบบ carry นะครับคอยหาจังหวะการจ่าย damage ให้เพื่อนให้ได้มากที่สุดนะครับเวลาเล่น Eland'orr late game นะครับเวลาเล่นต้นเกมก็อาจจะโชว์ได้โชว์หน่อยนะครับแต่ late game นี่โชว์ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเลือดเยอะนะครับหรือว่ามีของเยอะนั่นเองนะครับดังนั้นเราก็ควรใจเย็นๆนะครับคอยหาจังหวะการเล่นให้ safe ที่สุดก่อนที่จะเล่นนั่นเองนะครับช็อตนี้ Dark Slayer ใกล้เกิดแล้วนะครับเราก็ค่อยๆหาจังหวะการเล่นหรือว่าการตีได้นะครับการเล่นของเรานะครับเราก็ควร play safe ให้มากที่สุดถึงที่สุดเลยนะครับช็อตนี้เพื่อนเรากำลังจะเล่นนะครับแต่ผมติ๊กถอยนะเพราะว่าฝั่งเราเลือดเหลือน้อยนะครับ carry เราเดินแหลมหรือว่าเดินโง่นั่นเองนะครับโดน carry ฝั่งตรงข้ามตอดไปนะเราก็มีหน้าที่หาจังหวะการเล่นให้เพื่อนนะคอยต่อ damage อยู่ข้างหลังนะครับตอนนี้ผมก็หาจังหวะการเล่นได้ดีที่สุดแล้วนะครับคอยจ่าย damage คอยเคลียร์หรือว่าคอยหาจังหวะการล้วงให้เพื่อนนะครับช็อตนี้มาลอดก็โดดให้หนึ่งทีนะครับเราก็ได้ double kill มานะครับแล้วเราก็ไปเคลียร์กลางนะครับดัน wave กลางให้ creep เข้าแล้วก็ตีป้อมกลางนะครับจะทำให้เราสามารถมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะหรือว่าถ้าเราจบได้เราก็จบนะครับแต่ช็อตนี้ไม่น่าจบนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามยังมีสองตัวนะครับเราอาจจะเล่นได้ยากนะครับตายเกิดแล้วก็เพิ่งเสียไปเมื่อกี้นะครับดังนั้นนะครับเราก็ควรถอยนะครับควรหาจังหวะตีมังกรหรือว่าตี Dark Slayer ดีกว่านะครับช็อตนี้ผมก็วิบวับเข้าพุ่มไปหนึ่งทีนะครับรอ warp นะครับหาจังหวะการเล่นนะครับไฮยาเตะเข้ามาก็ผมกด skill สองย้ำๆเลยนะครับเพราะว่ากลัวโดนไฮยาเตะหลับนะ ช็อตนี้ผมก็ซื้อ The Beast มานะครับเพื่อดูดเลือดนะ carry ก็หาจังหวะการแทงให้เรานะครับเรามี carry สองตัวก็ burst damage God Slayer ได้เลยนะครับผม ช็อตนี้ก็ได้ God มานะครับพอเราได้ God เสร็จแล้วนะครับเราก็ถ้าเลือดน้อยก็เราก็ต้องรีนะครับแต่ผมเอา The Beast มานะครับดูดเลือดได้รัวๆนะครับไม่ต้องรีนะครับช็อตนี้เราก็เคลียร์ creep รอเพื่อนนะครับหรือว่าหาจังหวะการเล่นกับยีนาไปก่อนนะครับเพราะว่ายีนาก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ถึกนะครับหาจังหวะการเล่นกับเราได้ ง่ายๆเลยนะครับ ส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมุ่งสู่ชัยชนะไปด้วยกันนะครับผมช็อตนี้เราก็มาวน loop ฟาร์มกันก่อนนะครับ เพื่อหา buff ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า fight นี้น่าจะเป็น fight สุดท้ายแล้วนะครับ แล้วเราก็เซตตายเกิดไว้ด้วยนะครับ หาจังหวะการเล่นให้แบบ safe ที่สุดนะครับ ช็อตนี้ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะบวกกันตรงข้างบนนะครับ เราก็เคลียร์กลางไปก่อนนะครับ หาจังหวะการเล่นกับเพื่อนให้ดีนะครับช็อตนี้ก็ได้โมทอสมานะครับ แล้ว creep ล่างกำลังดันนะครับ เราก็อาจจะไปเคลียร์ creep ล่างก่อนนะครับ เพราะว่า creep บนเราดันไม่สูงนะครับ แต่ creep กลางเราไปแล้วนะ เราก็ไปเคลียร์ creep ล่างก่อนนะ หรือว่าหาจังหวะการเล่นให้ safe ที่สุดนะครับ คอยหาจังหวะให้แบบเป๊ะๆนะครับ ถ้าไม่เป๊ะเราอาจจะแพ้ได้ง่ายนั่นเองนะครับผม ช็อตนี้เราเคลียร์ล่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาปิดงานได้เลยนะครับ คอยต่อ damage ให้ได้มากที่สุดนะ หาจังหวะการเล่นให้แบบ safe safe นะครับ ช็อตนี้เราก็ kill ไฮยาเตะได้นะ เกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม